นี้
ท่านฮับตัวเจ้า
ครับเดี๋ยว
รับ ฮับก่อน
วันนี้นะครับทางจิตอาสามณฑลทหารบกที่ 32 เนาะครับมามอบของ ช่วยเหลือนะก็ น้ำดื่มนะเอาไว้ บรรเทาความเดือดร้อนข้างต้นนะครับ นี่ก็ทั้งท่านจิตอาสา ทางประธานชุมชนนะครับในพื้นที่ นะครับกับจิตอาสาในพื้นที่บ้านศรีเกิดเนี่ยเนาะ ให้คุณลุงเอาไว้ใช้ น้ำโต๊ะของฉะนั้นอ่ะ ทำไม่ฟังอ่ะเดี๋ยวเอาผ้าห่มด้วย เอาผ้าห่ม โอเคเนาะ
ช้าๆช้าๆ
ผู้ไป เดี๋ยวเอาฉากทายกัน ต้องนั่งกันได้มั้ย เดี๋ยวเขา ตรงไหนกัน ไก่
ครับขอบคุณนักเลยนะครับนะ
นะครับเนาะ ครับครับอันนี้จะเป็นถุงยังชีพของการไฟฟ้านะครับผมในส่วนหนึ่งการไฟฟ้าเป็นน้ำมอฮูแล้วนะครับ ยังชีพบรรเทาความเดือดร้อนเนาะในช่วงสถานการณ์โควิดด้วย นะครับอันนี้อยู่คนเดียวแล้วลูกเต้ามีเหรอ
มีโรคประจำตัวยังก็
ตอนเดียวนี่เป็นพาร์กินสันไม่ใช่ประจำตัวครับ
อ๋อเป็นพาร์กินสันลง
อ๋อเป็น
กำลังเป็นได้ปีแล้วครับเป็นได้ปีแล้วกำลังเดินได้นี่
คนเฒ่าคนแก่ อ๋อ
กำลังเดินได้ล่ะค่ะ
แต่ก่อนยุบ
ตรงกายบำบัดบ่อยๆอ่ะ
เดินมาได้
อ๋อ
เพราะมันต้องออกกำลังกายใช่ใช่
เนี่ยมือมันเป็นเน็บชาหมดมันถึงเท้าถึงมือนี่มาเดี๋ยวนี้มันแข็งเลยมัน
ครับ
เจ้า
เนี่ย
เจ้า
ต้องหัด
แต่ก็ทำงานได้ของละเนี่ย
ออกกำลังกาย
ค่ะ
โอเคมีลูกมีเต้ากี่คนครับ
มีสองคนครับอยู่เชียงรายคนแล้วอยู่
กระบี่คน
กระบี่คน
ครับครับ
ไกลเลยสุดๆเลย
สู้ๆเนาะ
เนาะ
ครับผม
สู้ๆเจ้า
โอเค
ครับผม
ถ้ามี
ไป
ตอนขึ้นนี่บอกว่าตอนไหนน่ะตอนลงระวังได้เด้อ
เออระวังกันด้วยเออ
แต่คนอยากตอนนี้ตกลงเลยนะ
ใช่ใช่ นั่นละ เด็กเรา ยังโตมาอยู่คนเดียว แต่เราเวลาเลี่ยง ผมก็บอกแล้วก็น้ำดื่มอันเนาะเอาไว้กำลังใจครับท่านประธานอสม นะครับและก็จิตอาสาของน้องสีเกิด นะครับมาร่วมให้กำลังใจกันวันนี้มาจากมทบ32นะครับมาแอวหา คนเฒ่าคนแก่แล้วก็ มาให้กำลังใจกันนะครับช่วงสถานการณ์โควิดนะครับอันนี้จะเป็นถุงยังชีพถังตากไฟฟ้านะครับเนาะ ต่อได้เหรอ
แต่ก่อนเกษมพรมศักดิ์
เกษตรพรหมศักดิ์ใช่ใช่เพลงนี้
เหมือนลุงตะกี้เจ้าลุงอยู่โซน อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวอะเนาะ
มางอบแล้วมีเพลงนี้อย่างเนาะ